สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาสู่ดูการ diff อนุพันธ์อันดับที่ 2 ของฟังก์ชันนะครับ วันนี้ผมจะให้ฟังก์ชันมาก็คือ x กำลัง2บวก sec x นะครับ สูตรที่ใช้ก็จะเป็นสูตร d19 sec u ได้ sec u tan u du by dx แต่เรามีการ diff อีกครั้งหนึ่งนะครับ คืออนุพันธ์อันดับที่ 2 เราได้มี tan u มาเราจึงต้องใช้สูตร d17 tan u ด้วยนะครับ จะได้ sec กำลัง 2u du by dx นะครับ อันนี้ เรา diff ครั้งแรกนะครับ d by dx x กำลัง2บวก sec x นะครับ เราจะได้ d by dx x กำลัง2บวกบวกคือตัวคั่นนะครับ d by dx sec x diff ไส้ sec ด้วยนะครับ เราจะได้ diff x กำลัง2ได้ 2x บวก diff sec x sec x ได้ sec u tan u ได้ sec x ได้ tan x diff ไส้ diff ไส้ได้ 1 นะครับ ดังนั้น อนุพันธ์ชั้นแรกนะครับ อนุพันธ์ชั้นแรก อนุพันธ์ชั้นแรกเนี่ย เราจะได้ก็คือ 2x บวก sec x tan x คูณ 1 ก็ได้ sec x tan x นะครับ sec x tan x นี่ diff ครั้งแรกได้ตัวนี้มานะครับ แต่ในโจทย์ก็คือเราต้องการหา อนุพันธ์อันดับที่ 2 นะครับ เราต้อง diff อีกชั้นหนึ่ง นี่ diff อีกชั้นหนึ่งเราจะได้ d by dx ของ 2x บวก sec x tan x นะครับ ซึ่งจะเท่ากับ d by dx 2x นะครับ แล้วก็บวก d by dx sec x tan x เรา diff ตัวหน้าออกมานะครับ2คูณ1ได้ 2 บวก ตัวเนี้ย sec x tan x เนี่ย มันคือ 2 พจน์ที่คูณกันนะครับ เราจึงต้องใช้สูตรหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ ก็คือ หน้า sec x Sec x d by dx หลัง tan x diff ไส้บวก tan x d by dx sec x diff ไส้นะครับ เมื่อเราได้ตัวนี้หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ ให้เราถอดตัวหลังออกมาก่อน นี่เรากั้นฉากมัน ตัวแรกได้แล้วนะครับ คือ 2 อันนี้ไม่ได้ diff เอาลงมา มันจะได้เป็น sec x ที่คูณอยู่กับ diff tan x tan u ได้ sec กำลัง 2u du by dx นะครับ ก็จะได้เป็น sec กำลัง 2 x diff ไส้ได้ 1 บวก tan x diff sec x sec x ได้ sec u tan u ก็จะได้ sec x tan sec x tan x นะครับ diff ไส้ sec x ได้ 1 ตอนนี้เราก็เอากลุ่มนี้คูณกันนะครับ กลุ่มนี้คูณกัน แล้วก็เอากลุ่มนี้คูณกัน sec กำลังสอง x คูณ 1 ได้ sec กำลังสอง x sec กำลังสอง x คูณ sec x ได้ sec กำลังสาม x นะครับ โอเค อันนี้ผมน่าจะตอบแล้วแหละ ก็คือเอากลุ่มนี้คูณกัน แล้วก็กลุ่มนี้คูณกัน น่าจะบรรทัดต่อไปก็คือตอบได้เลยนะครับ ก็คือ 2 บวก sec กำลังสอง x คูณ 1 ได้ sec กำลังสอง x sec กำลังสอง x คูณ sec x ได้ sec กำลังสาม x sec กำลังสาม x บวก sec x tan x คูณ 1 ได้ sec x tan x sec x tan x คูณ tan x ได้ sec x tan กำลังสอง x ใช่ บวก sec x tan กำลังสอง x เพราะ tan มี 2 ตัวนะครับ จบแล้วนะฮะ อันนี้อาจจะยาวนิดนึง มัน diff สองครั้งนะครับผม นี่นะฮะ มัน diff สองครั้ง